แล้วทำไมมัน โอ้ย
ไปเล่นเคบับพ่อคนอะไรเล่นเยอะชอบเนี้ย
เคบับอะไร
เคบับใน Roblox อะคนเล่นเยอะมาก
เอาหนูก็ไปเล่นเด็
มาเล่นเป็นเพื่อน
ไม่เล่นพ่อลบออกไปแล้ว พ่อเปิดใหม่หรือยัง
กลับมาเล่นกลับมาโหลดแล้วมาเล่นแบบ
โทรศัพท์หนูใน YouTube ได้ติดตามพ่อป่ะ โทรศัพท์เครื่องแม่ไปไหนละ สวัสดีครับ มามือใหม่ ทำ YouTube มาคุยกันทุกคนวันนี้ อันนี้ไม่มีอะไร อยู่บ้านเฉยๆ
ใจ
ใช่ หนูเปิดดูพ่อเหรอ
เออไม่
โทรศัพท์อันแม่เล่นเกมไปไหนแล้วเมื่อกี้เนี่ย อ้าว ไปไหนแล้วโทรศัพท์
ครับ
อืม เงียบกริบเลย อันนี้พ่อไม่ได้ทำคลิปเลย เผื่อไลฟ์ YouTube เผื่อน้องเดินเข้ามาดู เผื่อเจ๊เอิญระเบิดโต๊ะเข้ามาดูอะ ลืมไปแล้วมั้ง ทัก
อาจจะนอนอยู่
เขาทักหาหนูบ้างปะล่ะ
ไม่ไม่ค่อย
น่าจะ แม่เขาน่าจะจับได้แล้วละมั้ง
ปิดไลฟ์อยู่นะ
เปิดไลฟ์ หนูเข้ามาดูพ่อเหรอ
เออสอง สอง
เหรอ กดสติกเกอร์ให้พ่อดิ ก็จะได้เห็นว่ามันเห็นอยู่ เสียงมันชัดไหมลูก
เมื่อกี้มันออก เมื่อกี้เด้งออก
อ๋อ
ฟ้าอยู่ไหนอะเมื่อกี้มันเด้งออก
ในไลฟ์มันจะมีไลฟ์ล่าสุดอะ
อยู่ในแอปอะไร
พ่อไลฟ์ใน YouTube
อาจ้าสวัสดีจ้าคุณพี่
หนูได้ยินมันเสียงมันชัดไหมลูก มันก็ชัดเนี่ย สามคนดู นี่ลูกสาวกดไลค์กดแชร์ ใครที่เป็น YouTube มือใหม่ เข้ามาพูดมาคุยกันนะครับ วันนี้ ผมไม่ได้ลงคลิปนานมาก ไปทำคลิปทำผ่านกฎทุกอย่างแล้วทุกคนแต่ว่าเหมือนกับว่ามันทำแล้วเหรียญมันไม่ขึ้นเลยอ่ะ ของผมมาอยู่66อยู่66เหรียญอะมาประมาณปีกว่าแล้วอะมันยังไม่ขึ้นเลยอะผมเข้าใจได้หลายคนที่เขาทำ YouTube แล้วว่าทำไมทำไปแล้วเขาถึงเลิกทำเพราะ YouTube มันไม่ค่อยปล่อยแบบว่า มันไม่ขึ้นฟีดเลยอ่ะ มันขึ้นฟีดแต่คนมันดูน้อยมาก คนดูหลักพัน ผู้ติดตาม 15,000นะคนดูหลักพันทุกคน ผมแล้วโห หมดปัญญาเลย ผู้ติดตาม 15,000แต่คนดูหลักพัน เมื่อไรเราจะขึ้นฟีด ขึ้นไอ้นี่เขาสักที ไม่รู้จะทำคลิปแบบไหนทำมาเลยหลายทำคลิปแบบเดิมทำมาก็เยอะแล้วอ่ะสงสัยต้องไปหาทำคลิปอย่างอื่นมั่งแล้วผมว่า คลิปทำอาหารไม่น่าจะรุ่งแล้วสงสัยต้องเปลี่ยนแนวการทำคลิปแล้ว หรือว่าต้องไปทำรีวิวเกี่ยวกับการกินอาหารทุกคน ผมว่าน่าจะโอเคอยู่นะทำรีวิวเกี่ยวกับการกินอาหารนะใครเข้ามาแล้วผมฝากก็หน้าจอกดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะ ใครที่เป็น YouTube มือใหม่เข้ามาคุยกันนะครับ อยู่ว่างๆไม่มีอะไรทำนะทุกคนก็เลย มานั่งไลฟ์สดเล่นๆไม่รู้จะทำอะไรไงใครเข้ามาแล้วผมฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ YouTube มือใหม่อย่าลืมมาคุยกันนะ ผมก็มือใหม่ เราจะได้มาแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันทำยังไงให้ยอดวิวมันพุ่งมันปังมีคนดูเยอะๆ ของผมนี่มันไม่พุ่งมันไม่ปังมันไม่อะไรเลยอะขนาดทำแบบคือผ่านแล้วได้รับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเงินได้เงินผมทำ YouTube มาผมได้เงินอยู่ประมาณหมื่นเท่าไหร่วะ12,000สวัสดีครับนอนครับแป๊บเดียวเดี๋ยวหลับ <laughs> ดีครับใช่ใช่นอนนอนแป๊บเดียวเดี๋ยวหลับ เนี่ยมาเปลี่ยนอะไร
มุ้งลวด ช่องคนจีน
ผู้หญิงเหรอ
ผู้หญิง
จีนหรือไต้หวัน
จีนเอ้ยเวียดนามแต่เขาไม่พูดอังกฤษเขาพูดจีน
อืม อืม
เขาพูดคุยกับเฮียโปรเลยว่าเวลาคุยกับเขาจะต้องส่งเจ้า ไม่ได้จ้าคำลงอังกฤษ
เขาคนจีนเนาะ เขาก็พูดจีนนะ ฟ้าวันใหม่ คือใคร นอนครับเขาบอกนอนครับแป๊บเดียวเดี๋ยวหลับใช่ใช่ใช่นอนครับแป๊บเดียวเดี๋ยวหลับ
เธอ อยากค่ะ
ต้องทำคลิปเกี่ยวกับการนอนแหละทุกคน
นอนตรงนี้ค่ะแน่นอน
มันถึงจะโอเคผมว่าเนาะ
นอนตรงนั้นก็ได้ไม่ได้กอดหนูไม่ได้จะได้กอดหนู นะ ไม่ได้กอดหนู ไม่ต้องไปใส่นี้ตุ๊กแกมันจะได้ไม่เป็นไร ตุ๊กแกยาภาพนะได้ ไม่นอนใช่ไหม
ไม่ใช่เหรอ